คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของคนเกิดพุธกลางวัน หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับ ดูซิว่าในเรื่องของเสน่ห์จุดเด่นของตัวคุณเนี่ยนะ จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดนะครับในเรื่องของการงานของตัวคุณเนี่ยเข้ามาอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการเตรียมตัวนะ ในเรื่องของเสน่ห์ที่จะทำให้มันเสริมเรื่องของการงานของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของงานที่มันเสริมตัวตนของตัวคุณเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อม แล้วก็ยอมรับความเป็นจริงมากขึ้นนะครับ ในเรื่องโอกาสต่างๆ มันก็จะมีเข้ามานะ แต่การที่คุณมีความเที่ยงธรรมนะครับ มีการที่คิดด้วยเหตุและผล แล้วก็ทำจริงนะครับมีความจริงจัง มีความจริงใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่พบเห็นคุณเนี่ยเฮ้ยเขาก็ชอบนะในเรื่องของสิ่งที่คุณกระทำแล้วก็มีคนเป็นคนที่เตรียมตัวนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเตรียมความพร้อมมาดีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม หรือเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้เก่งนะครับ ไม่ว่าจะคิด ทำนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาดูถึงความคิดดูของสติปัญญาของตัวคุณนะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของการงานในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยก็สำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในหุ้นช่วงนี้จะได้งานทำไหมดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มที่จะมีโอกาสเข้ามาเหมือนกันนะเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้รับโอกาสที่มันมีเข้ามา แล้วอยู่ที่ว่าตัวคุณนะจะพิสูจน์ในเรื่องของความสามารถ พิสูจน์ในเรื่องของการกระทำให้คนได้รับเห็นมากน้อยแค่ไหนนะมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณทั้งสิ้นเลยนะ โอกาสต่างๆก็จะเริ่มมีเข้ามา ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณจะสู้เต็มที่ได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับอ่ะดูซิในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอย่างไร อย่างแรกไพ่ขึ้น Judgment นะครับในเรื่องของอยู่ที่ตัวคุณนะในเรื่องของการกระทำการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวนะในเรื่องต่างๆ มันก็จะเริ่มที่จะสำเร็จแล้วแหละนะว่า ก็อย่าประมาทนะไพ่ว่าอย่าประมาทดีกว่าในเรื่องของการกระทำกับทรัพย์สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้น3ถ้วยการที่ได้รับการช่วยเหลือนะอย่างที่บอกไปว่าคนรอบข้างช่วยเหลือตัวคุณนะครับในเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นการได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะมีความทุ่มเทนะครับแล้วก็ช่วยลุยไปกับคุณให้คำปรึกษาที่ดีด้วยนะแล้วเนี่ยการได้รับคำปรึกษาการได้รับการช่วยเหลือในห้องช่วงนี้ก็อย่ามองข้ามก็แล้วกัน ก็จะทำให้เป็นเหมือนบันไดอีกขั้นหนึ่งทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของ การที่คุณเองมีความคิดที่ดีนะแล้วก็อย่าคิดลบกับตัวเองจนเกินไปอย่ากดดันตัวเองจนเกินไปเพราะความเคร่งเครียดความคิดมากเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของการที่มันเหมือนคล้ายๆลดทอนคุณค่านะความสามารถของตัวคุณนะครับ ทำใช้ชีวิตอย่างสบายๆนะไม่ต้องไปคิดเยอะ มีการวางแผนที่ดีแล้วก็มองโลกในแง่ดีบ้างนะครับเพื่อจะ ทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับบอกแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวคุณนะอยู่ที่ตัวเราที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนปีวอกนะอย่างแรกในไพ่คือปีวอกนี่หมายถึงการที่มันมีความคิดมีสติปัญญาที่ดีนะการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา มีความร่าเริงนะครับแล้วก็ลองผิดลองถูกได้นะการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆก็จะสำเร็จผลนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของไอ้งั่งนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้รับพลังงานจากเครื่องรางของขลังเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระวังเรื่องของจิตใจระวังเรื่องความใจร้อนนะครับอาจจะต้องไปเสริมเสน่ห์เมตตาให้กับตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะจะได้ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็มีความเมตตากับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของใส่บาตรนะครับกับพระนะครับแล้วก็คิดดีทำดีพูดดีนะในช่วงนี้ การที่คุณไปใส่บาตรกับพระบวชใหม่นะหรือการใส่บาตรหน้าบ้านของคุณเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเสริมดวงนะครับแล้วก็เสริมความโชคดีแล้วก็เสริมความสำเร็จนะครับรวมไปถึงที่จะเสริมมากยิ่งขึ้นก็คือการคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มัน ง่ายๆเลยสามารถทำได้เลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามหรือว่าการที่คุณจะไปทำงานที่ไหนจะไปพบเจอใครเพียงแค่คิดดีทำดีพูดดีเนี่ยมันล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่ทำให้หล่อหลอมตัวคุณแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับหรือราชการเป็นอย่างไรนะเราดูเรื่องของเสน่ห์ที่จะดึงดูดนะให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณนะครับเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของคนท้องนะไม่ใช่ว่าคุณจะท้องในช่วงนี้นะคือในเรื่องของการที่ประคับประคองนะเสน่ห์ที่จะดึงดูดให้เกิดความก้าวหน้านะครับเสน่ห์ที่จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาตัวคุณมากขึ้นคือความใส่ใจนะครับคือคนท้องเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็มีความใส่ใจนะประคับประคองลูกของตัวเองลูกน้อยของตัวเองที่อยู่ในท้องนะครับก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการเดินการหลับการนอนทุกอย่างก็ต้องมีการ ประคับประคอง ที่ดีนะและสิ่งเหล่านี้นะไพ่ขึ้นตัวคุณเนี่ยคือ justice นะครับในถึงเรื่องของการที่ อยู่กับความจริงนะแล้วก็ค่อยๆประคับประคองในเรื่องของการงานทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีรับผิดชอบตัวเองให้มั่นคงนะครับไม่ให้เกิดความผิดพลาดเรื่องต่างๆคอยที่จะมีการวางแผนคอยที่จะมีการจัดการตัวเองให้เรียบร้อยไม่เป็นภาระนะครับไม่เป็น ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนในเรื่องของงานนะมันก็เป็นเสน่ห์ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างก็เป็นที่รักใคร่นะช่วงนี้ก็จะช่วยเสริมให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน เรารู้ซิว่างานในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่มันเหมือนได้รับโปรเจกต์บางอย่างแล้วก็ใช่ไหมเมื่อกี้ท้องแล้วนี่คลอดแล้วนะมันมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสเข้ามาแต่โอกาสนี้มันมาจาก คุณเองต้องพิสูจน์ความสามารถด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดในเรื่องของความก้าวหน้าเกิดในเรื่องของการที่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะครับก็ต้องทำให้เต็มที่ทำด้วยตามความเป็นจริงแล้วก็ความสามารถของตัวคุณเนี่ยมันมีดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถทำได้ด้วยนะก็อย่าเพิ่งไปคิดกังวลอะไรขนาดนั้นก็แล้วกันนะครับ ไพ่แนะนำอย่างไรบ้างดูซิอย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของ7ดาบมันกังวลเกินนะคิดมากเกินแล้วก็กลัวกังวลว่ามันจะทำไม่ได้นะครับอย่างที่2ต่อมาไพ่ขึ้น10เหรียญนะแล้วเนี่ยให้มองถึงคนรอบข้างจริงๆแล้วเนี่ยคนรอบข้างช่วยเหลือคุณนะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ร่วมโปรเจกต์ของคุณอย่าไปคิดลบกับเขาจนเกินไปนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันคิดลบเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นชาวนางูเห่าเนี่ยมันกลัวคนโกงกลัวคนที่จะมาทำร้ายกลัวคนที่จะมาทำให้งานมันเสียหายอะไรแบบนี้มันคิดเยอะเกินไปนั้นต้องเชื่อมั่นก่อนนะครับเชื่อมั่นในทีมของตัวเองแล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหาก็แก้ไขเท่านั้นเองนะครับอย่าไปคิดลบกับคนรอบข้างจนเกินไปไม่งั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นอันทำอะไรได้เลยนะระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ ไพ่เตือนอะไรเพิ่มเติมอีกไหมดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันคิดเยอะจนเกินไปเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการสอดส่องสืบค้นหาบางครั้งมันไปโทษกันเยอะเกินไปใครผิดก็ต้องหาคนผิดมันเหมือนแบบต้องเอาคนผิดให้ได้แบบนี้มันก็ไม่เป็นการแก้ไขปัญหาจะเป็นการที่หาใครสักคนมารับบทคนผิดนะ <laughs> มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้นมันเป็นการร่วมกันแก้ไขปัญหามากกว่าเมื่อเกิดปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยการที่มันร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ศึกษาร่วมกันแล้วก็เอาชนะร่วมกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้เกิดความสำเร็จไปพร้อมๆกันก็จะดีกว่านะทำงานด้วยความสุขนะครับให้การกินเนี่ยคือทำงานด้วยความสุขทำงานด้วยการวางแผนทำงานด้วยใจรักนะทำงานด้วยรอยยิ้มเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามามันก็สำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในช่วงนี้นะครับจังหวะจะดีหรือไม่ดูซิ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะดีไหมดูซิ ให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับเราขึ้นเป็นจุดเทียนนะเราขึ้นเป็นในเรื่องของการมันเหมือนได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะดูซิว่าไม่เปลี่ยนแปลงล่ะดีไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ไม่ได้แย่อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลแต่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อมากกว่ากับทำอะไรซ้ำๆเดิมๆนะอยากมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณนั้นการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลมากเท่าไหร่ในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตสักเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องของการที่คุณอยากจะได้เหมือนไฟในชีวิตอะความรู้สึกที่ดีหรือการเปลี่ยนแปลงหาอะไรทำใหม่ๆให้รู้สึกมีชีวิตมีความตื่นเต้นมากขึ้นถามว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ไหมไพ่คือว่าถ้าเต็มความพร้อมนะครับถ้าเตรียมตัวมาดีเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักแต่อยู่ที่ว่าหากเตรียมความพร้อมไม่ดีหรือว่าการวางแผนไม่ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนั้นก็หากจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกันถ้ายังเตรียมความพร้อมไม่มากพอก็หยุดเอาไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ มาดูว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเรื่องความก้าวหน้ามันจะเริ่มจะเกิดขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องสู้ฝ่าฟันบักบั่นทำให้เต็มที่ก็แล้วกันนะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพานบุญนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาที่ปกปักรักษาคอยช่วยเหลือหนุนนำนะหากคุณเป็นในเรื่องของสายที่เกี่ยวกับ โนรานะสายทางใต้เนี่ยเราอาจจะขอพรนะกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเองมีความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนก็ตามหรือการขอพรกับพระใกล้บ้านเนี่ยก็จะช่วยหนุนนำขจัดอุปสรรคปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและเกิดความสำเร็จความสำเร็จผลได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการถวายสังฆทานแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับไฟนะครับการถวายหลอดไฟก็ได้นะถวายสังฆทานก็อาจจะมีหลอดไฟไปด้วยแล้วหรือเราเข้าวัดก็ ไปเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยก็ได้ด้วยเช่นกันเป็นการเสริมแสงสว่างให้กับชีวิตนะครับแล้วก็เสริมพลังงานจิตใจเสริมพลังงานบุญนะเสริมแต้มบุญตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะดูซิ เราดูซิว่าเสน่ห์ที่จะเสริมในเรื่องของธุรกิจของคุณนะเสริมตัวคุณให้มีแรงดึงดูดนะมีความปังมากขึ้นนะเสน่ห์แบบไหนดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการเป็นคนที่มีความเมตตานะครับเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะมันทำให้เวลาใครมองคุณมันมีแต่ความยิ้มแย้มอ่ะมันมีแต่ความเมตตานะมันมีความที่เป็นแรงดึงดูดให้คนเนี่ยเข้าหาคุณนะเป็นเหมือนแบบอะไรบางอย่างที่มันเผยออกมาทางจิตใจเบื้องลึกภายในของตัวคุณนะมันมาจากความคิดด้วยมันมาจากความรู้สึกของตัวคุณด้วยนะเป็นความยุติธรรมของตัวคุณด้วยที่ไม่คิดร้ายกับใครนะครับแล้วก็หวังดีกับผู้คนเนี่ยมันจะทำให้แปลกๆที่ว่าธุรกิจของตัวคุณมันก็กลับดีไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเสริมให้กับตัวเองนะครับ ดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับแล้วก็การวางแผน เป็นในเรื่องของการจัดการมันมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามานะในเรื่องของธุรกิจในห่วงช่วงนี้นะครับมีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้มันได้ในเรื่องของการเมื่อจัดการปัญหาบางอย่างไปแล้วเนี่ยในเรื่องของโอกาสมันก็จะมาพร้อมกับปัญหาด้วยนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะจัดการปัญหาด้วยสติปัญญาหรือว่าด้วยการ ดูที่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรเป็นแบบไหนไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับมันก็จะทำให้มันฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคปัญหาในห่วงช่วงนี้ไปได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ justice นะครับในเรื่องของ การดูในเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างเนี่ยก็อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งก็แล้วกันนะบางอย่างมันก็ให้มันเป็นไปแก้ไขไปด้วยสิ่งที่มันเป็นไปและอะไรที่มันเป็นปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไขไปนะทุกอย่างมันก็สามารถจัดการด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของThe Hierophant นะครับในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือนะครับจากหุ้นส่วนจากคนรอบข้างนะครับการได้รับคำแนะนำที่ดีนะจริงๆคนรอบข้างในช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคนมาช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับพอไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่คนรอบข้างคอยสนับสนุนนะลุยไปกับคุณช่วยเหลือคุณนะไม่ต้องไปคิดเยอะเลยนะครับไม่มีใครที่จะมาทำร้ายหรือมาโกงคุณอะไรขนาดนั้นแต่ก็จงเชื่อมั่นกับคนรอบข้างเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นความเครียดนะแล้วความเครียดเนี่ยมันเป็นพลังงานของความกลัวนะครับความกังวลของตัวคุณจนเกินไปนะมันทำให้เกิดความอึดอัดนะครับรวมไปถึงการที่ต้องสร้างความรู้สึกที่ดีให้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณเองก่อนนะเพื่อจะ มีความคิดที่ดีนะเหมือนผ่อนคลายจิตใจตัวเองซะบ้างมันจะได้สู้อย่างเต็มที่นะฮะสู้ในเรื่องของการงานสู้ในเรื่องของธุรกิจที่จะทำมันจะได้ไม่เกิดผลลัพธ์ผลเสียนะก็ต้องปรับสมดุลจิตใจตัวคุณให้ดีในเรื่องของการกระทำต่างๆมันจะได้ไม่กังวลเกินไปไม่เครียดเกินไปนั่นเองครับ อ่ะดูที่ในเรื่องของคนที่จะลงทุนเพิ่มเติมในช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าในการลงทุนในช่วงนี้นะดูซิ เราไม่ลงทุนล่ะจะดีกว่าไหมดูซิอ่ะลงทุนเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นลงทุนไพ่ขึ้นเป็นความสมหวังเหมือนกันนะแต่มันก็มีบางความคิดที่มันยังมีความกลัวอยู่นะครับแล้วก็มันยังเหมือนแบบยังกึ่งๆกลางๆอยู่นะอ่ะเราดูในฝั่งของการที่ไม่ลงทุนซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือนะแล้วก็มันยังมีความไม่รู้อีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่มันยังมองไม่เห็นถึง ความสำเร็จที่มันชัดเจนมากกว่านะและโอกาสมันมีเข้ามามีคนมาช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องของการคิดต่อทำต่อมากกว่าที่จะไปลงทุนในปัจจุบันนะครับ ถึงแม้ว่าไอ้การลงทุนเนี้ยมันจะดีแค่ไหนก็ตามจะได้เงินเยอะแค่ไหนก็ตามเนี่ยให้คุณดูตามหลักตามเป็นจริงก่อนแล้วก็ ถ้าหากยังไม่ลงทุนณตอนนี้ไปลงทุนอนาคตก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะแล้วเนี่ยก็ชะลอไว้ก่อนศึกษาไปก่อนแล้วก็ค่อยๆดูค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูสิ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระอัคนีนะครับเป็นเรื่องของความใจร้อนด้วยนะพระอัคนีเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องของการที่มันได้รับแรงบันดาลใจด้วยจินตนาการความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับเอาชนะกับทุกสรรพสิ่งได้ด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นสืบชะตาเรื่องของได้รับพลังงานหนุนนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะให้คุณในช่วงนี้ก็เสริมดวงกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะก็จะช่วยได้ในเรื่องพลังงานความกล้าพลังงานความสำเร็จนะจะช่วยทำให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็เกิดความสำเร็จผลได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะในเรื่องของธุรกิจไพ่ขึ้นในช่วงนี้ก็ทำบุญปล่อยปลานะก็ปล่อยปลาให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวไปปล่อยผิดที่ผิดทาง แม่น้ำเขาก็ไม่ดีอีกเสียอีกนะระบบนิเวศก็ไม่ดีอีกนะก็ต้องดูให้ดีทำบุญก็ให้มันได้บุญเต็มร้อยนะครับรวมถึงเมื่อเราทำบุญแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะครับให้กับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาแล้วก็หนุนนำให้ธุรกิจของตัวคุณเนี่ยมันไหลลื่นมันมีความปังมีความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ